กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับ วันนี้มาอยู่กับอาชีพ Gladiator นั่นเองนะครับ หรือว่า GL นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของจุด drop dungeon สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ทราบนั่นเอง มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็คือ จุด drop ใบดันสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ทราบก่อนเปิด OBT นั่นเองนะครับ เพราะว่าในส่วนของการเปิดจริงเนี่ยนะฮะการลงดันโดยใช้เพชรเนี่ยอาจจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ในส่วนของการ drop ใบดันมาลงดันเอานะครับ จะมีในส่วนของดันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันอย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตลาดก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อในส่วนของ dungeon หลังจากนั้นนะครับมันจะมีคำว่า Mission Dungeon ก็จะมีชื่อ dungeon หลายหลากมากมายเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ dungeon แต่ละ dungeon เนี่ยจะลงและจะ drop ไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละ map อ่ะมาดูอย่างแรกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ map Pass นะครับซึ่งดันนี้นะครับเขาเรียกว่าดัน 55 ก็ในส่วนของ map Pass นะครับจริงๆแล้วนะครับดัน map Pass หรือว่าดันเลเวล55เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับในช่วงต้น เราจะข้ามไปลงดันในส่วนของรูน่าเลยนะครับหรือว่าดัน 70 นั่นเอง หรือเรียกง่ายๆว่าดันวัวนั่นแหละนะครับดันนี้นะครับเป็นการปั๊มเลเวลได้ค่อนข้างไวนะครับจาก 70 เนี่ยอาจจะไปถึง 85ถึง90 ได้ โดยใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง ก็สามารถที่จะมาลงดันนี้กันได้นะครับและอีกดันหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะครับก็คือในส่วนของดัน 85 นั่นเองนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ประดับต่างๆนะครับ drop ที่ดัน 85 ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนของการทำ quest นั่นเองนะครับสำหรับดัน 85 หรือว่าดันเขาควายนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของดันสูงสุดตอนนี้นะครับก็จะเป็นดัน 95 ใช่ไหมครับในส่วนของดัน 95 นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่า drop ชุดแล้วก็ drop อุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างเยอะสำหรับใครนะฮะที่ลงดัน 85 ไปแล้วนะครับได้อุปกรณ์ครบแล้วอาจจะมาฟาร์มที่ 95 ได้เพราะ 95 นะครับ drop item ดีมากๆ และทีนี้นะครับเพื่อนๆจะไปหาใบดันอย่างไรสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคและจุด drop ใบดันต่างๆนะครับแต่ละเลเวลให้เพื่อนๆผู้เล่นใหม่ได้รับชมกันก่อนอื่นเลยใครอยากเติมเกมมือถือราคาถูกติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของ map Fort Luna นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของใบดันใบแรกนะครับก็คือใบดัน 75 นั่นเองนะครับสำหรับใบดันนี้นะฮะที่เพื่อนๆเห็นภาพอยู่นี้นะครับจะ drop ทั้ง map เลยนะครับสำหรับในส่วนของ map Fort Luna นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะตีตัวละครอะไรนะครับจะ drop ทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมาตีกันข้างบนนะครับข้างล่างซ้ายแล้วก็ขวาล่างนะครับตรงนี้จะเป็นที่ฮิตมากๆสำหรับผู้เล่นที่รู้จักจุด drop ใบดันนั่นเองนะครับไปดูซ้ายล่างกันนะครับทำไมถึงฮิตนะ นี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของซ้ายล่างนะครับ ก็เป็น monster ที่เกิดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะตีง่ายนะครับ แล้วก็สามารถลากได้หรือว่าสามารถที่จะบอททั้งวันได้เพื่อหา map part นั่นเองนะครับสำหรับ map part ดันเลเวล 55 นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้นะเพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้นะครับ ว่าตรงไหนนะครับที่มีตัวละครอยู่เยอะๆนะครับ หรือว่าผู้เล่นเนี่ยทำการบอทอยู่นะครับ ตรงนั้นนะฮะจะเป็นจุด drop ใบดันนั่นเองนะครับอ่ะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของจุด drop ใบดัน map part นะครับอ่ะตอนนี้โดน PVP นะครับ ก็ให้เรานะครับขับมอไซค์มาเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงเข้ามาในซอยนะฮะจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ขวาล่างนะครับ จะมี monster อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ spawn ติดกันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทำการฟาร์มดันได้นะครับนี่เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผู้เล่นจะฟาร์มตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่จุดตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีในส่วนของหุ่นยนต์ตรงนี้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ autocannon สีแดงนะครับสองตัวนี้นะครับจะทำการ drop ใบดัน 70 ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับสำหรับดัน 70 หรือว่าดันวัวนะครับ ก็สามารถที่จะมานั่งเปิดบอทได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าจุดใบดัน 70 drop ตรงนี้นะฮะสามารถที่จะมาฟาร์มได้เลยรวมไปถึงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปโจมตีตัวอื่นนะฮะก็สามารถที่จะ drop map part ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็คูณ2ครับเลยสำหรับในส่วนของดันลูน่า70 กับในส่วนของดัน Lake Indus นะครับทั้ง 2 อันเลย 55 กับ 70 ก็ drop ตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะมาฟาร์มได้นั่นเอง และในส่วนถัดมานะครับสำหรับในส่วนของดัน 85 drop ตรงไหนนะครับ ก็กดมาที่ในส่วนของ Map Undead Ground นั่นเองนะครับ แล้วก็วาร์ปมาข้างบนสุดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆตรงเข้ามาเลยนะครับ จุด drop item ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับที่ผมไปฟาร์มมานะ ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ มันจะ drop กับตัว Ghost Blader นั่นเองนะครับ สามารถที่จะมาฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะ ฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันนะครับ 85 ก็ drop ดีมากๆสำหรับในส่วนของดัน 85 นะครับ อันนี้จะเป็นจุด drop ที่ดีมากๆสำหรับดัน 85 นั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีการลงดัน 85 ก็วาร์ปมาตรงกลางได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการลงดัน 85 ได้แล้ว แล้วก็ในส่วนของดัน 85 นะครับ ถ้าเกิดเราลงไปแล้วเนี่ย เราจะได้ไอเทมค่อนข้างดีนะครับ รวมไปถึงในส่วนของนี่เลยนะครับ แหวน 85 นะครับ ถือว่าดีมากๆ รวมไปถึง Critical Ring บวก 2 ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ฮิตมากๆในส่วนของช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆ ผู้เล่นใหม่นะครับ ต้องรู้ตอน OBT นั่นเองนะครับอ่ะมาดูครับในส่วนของดันสุดท้ายนะครับในช่วงต้นสำหรับเกม Cabal Infinite Combo นะครับก็คือดัน 95 นะครับสำหรับดัน 95 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องไปฟาร์ม map หนึ่งนะครับก็คือ Lakeside นะครับแต่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะก็ติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของ Lakeside เนาะก็ตรงนี้มาฟาร์มง่ายๆนะครับสำหรับในส่วนของดันเบื้องต้นเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีการหาใบดันเบื้องต้นสำหรับก่อน OBT เฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นเก่าอาจจะรู้แล้วแหละถ้าเกิดผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอาจจะอธิบายไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะแต่ก็บอกไว้เบื้องต้นนะครับมาสรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับในส่วนของดัน 55 drop จากอะไร drop ที่ไหนนะครับ drop จาก Fort Luna ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของดัน 70 นะครับจะ drop ตรงนี้นะครับขวาล่าง Fort Luna เลยนะครับตรงนี้สามารถที่จะมา drop ได้รวมไปถึงในส่วนของดัน 55 ก็สามารถมีโอกาส drop ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของดัน 85 นะครับเราจะไปบอทที่ map Undead Ground นั่นเองนะครับก็คือข้างบนซ้ายตรงนี้เลยนะครับว้ามาเสร็จแล้วก็เดินขวามานิดนึงนะครับหรือไปโจมตีตัวละครที่เป็น Ghost Blader นั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนของดัน Undead Ground นะครับสามารถที่จะมาฟาร์มข้างบนตรงนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับในส่วนของจุด drop ใบดันเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองสำหรับดัน 95 เนี่ยไม่ได้มี map ให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็มารีวิวสั้นๆแล้วกันเนาะครับสำหรับวันนี้ผมnutserxนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตไว้เจอกัน OPT นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย